วันนี้ป้าจะทำยำปลาทูจ้ะ ปลาทูป้าใช้หนึ่งเข่งนะ แกะก้างกลางออกก็แกะตรงนี้ออกเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ยก้างฝอยๆเนี่ยกินไม่ได้เลยนะ ต้องแกะออกด้วยนะ ย้อนไปดูคลิปที่ป้าเคยทำมาแล้ววิธีแกะปลาเนาะ แล้วก็มีเนี่ยมีหอมนะ หอมป้าใช้สองหัวใหญ่นะ หัวหอม แล้วก็มีใบมะกรูด พริก อันนี้เครื่อง อันนี้ผงปรุง ผงปรุงใส่นิดหน่อย ในน้ำมะนาว ใช้หนึ่งลูกนะ แล้วแต่น้ำน้ำมากน้ำน้อยนะ ถ้าน้ำมากก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ เปรี้ยวนะ นี่น้ำปลา ปลาก็ใช้ช้อนหนึ่ง แล้วก็ทอดปลาเขียวช้อนหนึ่ง เดี๋ยวดูป้า ทำจ้ะ ทำน้ำเนาะ ป้าไม่ได้ใส่ตะไคร้นะ จะกินง่ายๆยังไม่ใส่ตะไคร้ น้ำปลาลงไปจ้ะ มะนาวนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มะนาวนะจ้า ผงปรุงจ้ะ ขยี้ก่อน ผงปรุงละเอียดยาก ละลายยาก ใส่ ฝาเขียว ไม่ต้องเต็มนะ ประมาณนี้พอ ใส่มากไปจะออกกลิ่น ยำเนาะ มันยำ ปลา เราไม่ต้องการกลิ่น ไม่ต้องการกลิ่นฝาเขียวออก นะคะ เดี๋ยวป้าขอชิมกันนะ ชิมกันนะจ๊ะ พอแล้วเปรี้ยวแล้ว <coughs> ก็จะใส่ หอมลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ เอาไว้แต่งหน้าครึ่ง แล้วก็ใส่ใบมะกรูดครึ่ง ใบมะกรูดนี่ใช้สามใบนะ ลืมบอกเมื่อกี้ ใส่ลงไปครึ่ง ก็ใส่พริกนะจ๊ะ พริกนี่แล้วแต่ความชอบนะ ใส่มากใส่น้อย แล้วก็ใส่ไปสี่เม็ดนะ ประมาณนี้เนาะ ยำแบบสูตรนี้ไม่ใส่ตะไคร้นะจ๊ะ ใส่ปลาจ้ะ ปลาจ้ะ ป้าไม่ได้แกะให้ดูเนาะ เนี่ยเอาก้างตรงนี้ออกเนี่ย เนี่ยเอาออกให้เกลี้ยงเลยเนี่ยเห็นปะ เพราะก้างตรงเนี้ยสำคัญมากเลยกินไม่ได้อะซื้อตลาดนัดมากินไม่เคยได้ เพราะว่าก้างเยอะมาก แหลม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 เลยอ่ะ บี้จ้ะกล้องไหวเปล่าไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ย กำลังป้าเนี่ยเห็นป่ะ ขอบี้ปลาก่อนนะ ทำชิ้นใหญ่ก็ยังไม่เข้ากับเครื่องเรา เนี่ยเห็นไหมก้างลง เนี่ยก้างลง ปลานี่ป้าใช้นึ่งแล้วนะ ซื้อมาแล้วก็เอามาอุ่นฆ่าเชื้ออีกทีบางทีมันวังวันตอมนะ ต้องมาฆ่าเชื้อมานึ่งใหม่ ป้าไม่ทอดนะป้าว่าทอดแล้วมันจะแข็งนะ ป้าไม่ใช่ทอดป้าใช้นึ่งนะ เขาจะแข็งไงถ้าทอดอ่ะ เห็นไหมเด็กปาก หลงเราหลงตาเราเนี่ย เหมือนว่าเราแกะหมดแล้วนะเนี่ยยังมีหลงนะ บางทีเขาติดมือเราแล้วร่วงลงไปไง เคลียร์ดูก้างก่อน จะติดคอ ก็จะใส่หอมที่เหลือนะ แล้วคลุกไปทีเดียวจะมองไม่เห็นหอมเลย ถ้าเราไม่ทำคลิปอ่ะ คลุกลงไปเลยนี่ทำคลิปเนี่ยต้องการให้เห็นซะหน่อยเนาะ แล้วมันก็จะไม่สวยเนาะ เดี๋ยวป้าจะชิมใหม่เนาะ ชิมก่อนนะ ใส่ปลาแล้วอร่อยป่ะ เดี๋ยวขอขูดก่อน ชิมก่อนนะจ้า ชิมจ้ะ พอดีป้าแล้ว เห็นไหมเนี่ย เป็นเรื่องเนี่ย ป้า จะตักแล้วนะ ตักแล้วจ้ะ ชิมได้ที่แล้ว ตักแล้วจ้า ตักแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ง่ายๆจ้ะ จงผักชีป้าไม่ได้ใส่เลย ใส่แต่ใบมะกรูด เพราะป้าลืมซื้อ เสียงเขาสตาร์ทรถข้างบ้านเข้ากล้องนะ เดี๋ยวว่ากันเด้อ เดี๋ยวอะไรแทรก โรยแต่งหน้าด้วย แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ยำปลาทูป้า ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ